เอาละบูทพร้อม หญ้าพร้อมลักษณะของหญ้าหรือสายพันธุ์นี่ที่สำคัญเลยมันต้องเป็นสายพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้ผมใช้เป็นหญ้านายครับ
นะฮะ
เป็นหญ้าเป็นป้องๆไม่มีขนไม่มีอะไรแล้วก็คือรอบในการตัดของเขาเนี่ยประมาณสัก20กว่าวันถึง30วันเนี่ยตัดได้แล้ว
อ่าฮะ
แต่ท่อนพันธุ์ที่จะมาปลูกเนี่ยต้นค่อนข้างที่ต้องเป็นหญ้าแก่หน่อย
อืม อ่าฮะแสดงว่ามันเป็นการลงทุนครั้งเดียว
ครั้งเดียวยาวๆเลยครับเราไม่ต้องมา ปลูกทุกปี
คือปรับหน้าดินของเราปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เอาหญ้าลงแสดงว่ามันก็ต้องก่อนที่จะใช้งานได้จริงที่บอกว่าตัดได้ทุกกี่สัปดาห์เนี่ย
อ่าฮะ
มันก็ต้องมีช่วงรอให้รากเกาะ
ครับ
เพื่อแตก
ใช่ครับ
ขยาย
นี่คือเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยมันจะแต่ละข้อแต่ละข้อเขาจะแตกเป็นรากแล้วก็จะขึ้นเป็นต้น
นะฮะ โอ้โห
แต่เราคือครั้งแรกเราอาจจะยังไม่ได้ตัดใช้งานเลยนะครับคือขึ้นมาปุ๊บ
ให้เขาเกาะก่อน
เราตัดสักหนึ่งที
นะฮะ
ที่ตัดออกมาเนี่ยก็ปูลงไปอีกมันก็จะแตกเยอะครั้งนี้มันจะแน่นเป็นเขียวเป็นทั้งผืนเลยครับ
อืม อ่า เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการลงทุนนี่มันไม่ได้เป็นการลงทุนซ้ำๆทุกรอบครั้งเดียว
ใช่ครับ ครั้งเดียวกินไปแบบว่าโอ้
ยาวไป
ยาวไปถ้าเรามีพื้นที่เหลือเยอะกว่านี้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
บางคนเขาทำพืชอาหารสัตว์โดยเฉพาะครับ
อืม
หญ้าพวกนี้เป็นที่ต้องการ
อ่าฮะ
สร้างรายได้ได้อีกเราตัดเป็นหญ้าแห้ง
อ่า ก็เหมือนกับที่เราไปรับเข้ามาเนี่ยแหละ
เหมือนกันเหมือนกันแต่เราเริ่มต้นก่อน
อ่า
ขยายพันธุ์ไปเรื่อยครับ